ดูดวงราศีพฤษภปี 2567 พลังจันทร์ให้รวย เกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ตั้งแต่ต้นปีรวยรวยรวยประสบเลย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี พลังจันทร์เข้ามาหนุนดวงชะตา ให้ท่านพนมมือขึ้นครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลังจันทร์ให้ท่านรวยรวยรวยต่อจากนี้ไป ทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ร่ำรวยแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ภาระที่หนักหน่วงยิ่งใหญ่ขอให้ท่านก้าวผ่านพ้นประสบความสำเร็จ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแช่มชื่นถูกรางวัลที่หนึ่ง สาธุ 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 ดวงชะตาเฮงปังประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านกำลังมีเทพหนุนนะครับจะรวยไม่รู้ตัวรวยแบบหยุดไม่อยู่นะครับเอาอะไรมาขัดก็ไม่อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน นะครับ ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาท่านพุ่งแรงแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้านปังสุดใน3โลกนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับจัดแจงเป็นคนดีนะครับผมได้มีเงินทรัพย์สินเงินทองก็ทำบุญบ้าง อย่ามัวแต่จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ผิด นะครับผมได้บุญมาได้เงินมาจัดแจงให้ดีที่สุดความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับรวยต้องรวยยาวๆอย่ารวยสั้นๆนะครับรวยสั้นๆไม่เอาไม่ใช่พรุ่งนี้มี10ล้านนะครับมาลืนหมดแล้ว10ล้านนะครับผมดวงชะตาของท่านขอทำนายว่า จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองยาวๆด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชี้นำทางบอกทางนะครับหรือว่าเป็นลางบอกเหตุ เซนส์สัมผัสพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านดวงชะตาของท่านจะรวยหยุดไม่อยู่ นะครับผมแต่ว่ามันต้องมีสัญญาณก่อนนะครับผมสัญญาณบอกเหตุกับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานอยู่ดีๆเพื่อนก็ชวนไปข่าววิวา ครับผมไปงานวิวาข่าววิวาไปไหว้สิริมงคลศาลหลักเมืองนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองขายที่ดินได้ นะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในดวงชะตานี้ ดวงชะตาดวงดีทำอะไรก็เฮงตกตำแหน่งตัวท่าน ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เปลวไฟที่ส่องแสงมาสู่ตัวท่านถึงเวลาแล้ว โชคเข้าอำนาจบารมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีรางบอกเหตุว่าโชคชะตาของท่านกำลังจะดีเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกต แล้วทำอย่างไรก็คือการจัดแจงชะตาชีวิตของท่านให้ดี นะครับไม่ใช่ดวงดีแต่ว่าปล่อยปละละเลยปล่อยให้ดวงชะตามันผ่านพ้นไป เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาดวงดีอยู่ท่านควรที่จะต้องเร่งรีบ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีหนุนนำดวงชะตาตัวเอง หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาอาจจะมีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องการต่อรองตามกฎแบบแผนประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องใช้สติปัญญาโชคชะตาของท่านดวงชะตาโชคเข้า แต่ว่าก็ต้องมีสติปัญญาการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จ สมบัติที่ท่านนะครับฝังเอาไว้หรือว่าท่านเก็บเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ นะครับขุดมาใช้นะครับขุดมาใช้ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดนะครับรุ่งโรจน์สำเร็จอย่าคิดว่าสมบัติของเก่าไม่มี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี ที่สิ่งที่ไม่เห็นท่านจะต้องจัดแจงแล้วก็คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับบางครั้งบางคราวเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีจริง แต่บอกได้เลยว่าบางเรื่องอาจจะมีจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามอะไรบางอย่างในโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาความรักอาจจะส่งเสริมหนุนนำทางด้านเรื่องโชคดีเข้ามาให้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาเปิดหนุนนำ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นแก่โชคชะตาท่านครับ ชะตาร่ำรวยเป็นเศรษฐีตกตำแหน่งชะตาที่ดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเร็วๆนี้ โชคชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เจ็ดดาบบ่งบอกถึงการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบแต่ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ขอทำนายว่าชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยแบบไม่ทันตั้งตัว จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จสมบัติอาจจะฝังไว้หลังบ้านไปขุดขึ้นมาใช้ สมบัติอาจจะอยู่ภายในใจของเก่าตามติดหนุนนำดวงชะตาองค์เทพต่างๆจะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ควรที่จะต้องระแวดระวังในเมื่ออาถรรพ์แรงนะครับผมอาถรรพ์ดีอาถรรพ์ร้ายท่านควรเลือกให้ถูกทางถ้าเลือกอาถรรพ์ร้ายดวงชะตาของท่านอาจจะย่ำแย่ในบั้นปลายนะครับแรกๆอาจจะมีความสุขได้เปรียบคนอื่นนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อาถรรพ์ดีเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเริ่มสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านเริ่มตั้งแต่นี้จนถึงบั้นปลายชีวิต เพราะว่าทางด้านบวกบ่งบอกได้เลยว่าจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งมีการโยกย้ายการเดินทางไปต่างประเทศความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะราบรื่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดจะเจออะไรบางอย่างที่เข้ามาหนุนนำดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะครับการเจรจาต่อรองหรือเพื่อนหุ้นส่วน บุคคลคนนั้นจะพูดคุยกับท่านเป็นปี่เป็นขลุ่ยเจรจาต่อรองทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตตกตำแหน่งราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมความดีงามของท่านที่ท่านเคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติจะกลับมาส่งผลหนุนนำแต่ใครบางคนนะครับจะมาแก้ไขในโชคชะตาของท่านให้ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับ ดูถูกเหยียดหยามของใครบางคนเพราะว่ามันมีในช่วงชะตามันมีภาวะจิตใจบางครั้งบางคราวมันรู้สึกว่า คนคนนี้เราไม่ชอบคนคนนั้นเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปล่อยวางมีพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ดวงชะตาตกตำแหน่งรวยดุอำนาจบารมีวาสนา มันเกิดความเจ็บปวดภายในใจ มันเกิดความโกรธมันเกิดความเกลียด อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา ยิ่งท่าน เกิดปัญหาต่างๆ ท่านจะต้องยิ่งแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิดขึ้นมาเร็ววันนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนาการจัดแจงตามแบบแผนจะบังเกิด ท่านจะรวยจนน่ากลัว รวยเป็นมากที่สุดอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม การเฉลิมฉลองการแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบังเกิดในโชคชะตา สุขสมสมหวังดังใจหมายราบรื่นประสมเร็จ ข่าวดีบังเกิดในโชคชะตาจะมีข่าวดี เข้ามาอย่างทันทีทันใด ในช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องพลิกผัน มีการโยกย้ายมีการต่อสู้ประหัตประหารกับศัตรูหมู่มาร ทำให้ดวงชะตาของท่านฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนา เข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเขาเรียกว่าขึ้นบัลลังก์ขึ้นแท่น จะเป็นเศรษฐีเงินล้านเอาแน่เอานอนไม่ได้ คนมันบทจะเฮงบทจะปังทำอะไรก็ราบรื่นประสมเร็จ แช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดท่านจะประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะครับผมปราบพระเหี้ยนเตียนทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดในโชคชะตาของท่านแล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดพลิกชะตาชีวิตทันทีทันใด บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มทำให้ท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรืองโชคเข้ามาแต่เช้าเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จ ท่านตกตำแหน่งอยู่ในเกณฑ์ชะตา ตื่นเช้ามาทำอะไรให้แช่มชื่น ล้างหน้าแปรงฟันถูสบู่ นะครับฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ ทุกคนก็คิดว่า เขาทำอยู่แล้วทุกวันนี่ นะครับแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสายมูเตลู บอกได้เลยว่าตอนเช้าขึ้นมานะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดพลิกชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดีรวยรวยรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับชะตาตกตำแหน่งที่ดีมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งได้เสริมเด่งโชคชะตานะครับผม ปัดเป่าด้วยดินน้ำลมไฟ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย โชคจะเข้ามาไม่หยุดจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดนะครับเงินทองจะเกิดความมั่นคง นะครับหล่นลงมาจากฟ้านะครับเตรียมกระบุงอันใหญ่ๆรับทรัพย์รวยโชคสมหวังตั้งใจมาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับ การแกล้งในโชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับผมข่าวดีจะบังเกิดนะครับ เรื่องราวต่างๆเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านปิดกั้นไม่ให้เข้า นะครับสิ่งเหล่านั้นก็เข้ามาไม่ได้ถ้าท่านไม่เปิดรับ ไม่อนุญาตสักอย่าง ดวงชะตาก็จะเปิด เงินทองจะไหลมาเทมานะครับข่าวดีจะสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าขาดจุดประสงค์เด็ดขาด ขาดประสงค์จุดประสงค์ก็คือการงงงวยกับปัญหาต่างๆนะครับอย่าไปโกงโกงนานอย่าไปเสียเวลานานกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ฟังแล้วไม่เข้าหู ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างเอาให้ดีเอาให้รวยเอาให้เฮงเอาให้ปัง โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้